จำได้ครับวันแรกก็คือแบบถามแล้วคือนึกคำตอบไม่ได้เลยแต่นี่ยังแบบว่านึกพอนึกได้แล้วก็แบบพอจะฟังรู้เรื่องในระดับหนึ่งก็ก็ก็ถือว่าโอเคครับ
อ่า My nickname is Bob.
Nice. Okay. How are you today?
How How are you today? หมายถึงว่าวันนี้ทำอะไรหรือเปล่าครับ
Uh, how are you today? วันนี้เป็นไงบ้าง How are you today?
อ๋อ ต้องต้องตอบว่า I'm fine thank ป่ะครับ I'm fine thank.
Usually, what time do you start work?
อ่า I start work at eight a m.
You start work at eight a m?
Yes.
Yeah, good. And usually, where do you have lunch when you work?
Uh, usually lunch uh, I I ate at uh, uh noon.
You eat at noon, but where?
Uh, at uh, canteen.
Oh, you eat at the canteen.
Yes.
Is it free or no? I I have to pay.
Uh, it's it it's free.
Oh, and what do you think? How's the food? How's how's the food at the canteen? <laughs>
Uh,
What do you think? Mm.
it's it's so so sometimes it's delicious.
Oh, okay. Sometimes it's delicious, sometimes it's so-so.
ผมผมชอบนะผมว่ามันเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายมากๆเลยสนุกคือแบบว่าผมเป็นคนที่จริงๆผมเป็นคนที่เข้าใจอะไรค่อนข้างจะยากพอสมควรคือคือเอาจริงๆก่อนที่ผมจะมาเรียนกับครูเฟิร์สผมก็ไปหาเรียนมาหลายที่เหมือนกันแล้วก็
เออ เหรอ
เหมือนกับว่ามีคนมาสอนผมหลายๆอย่างแต่คือเขาจะเน้นแบบไปสอนทางด้านของ grammar คือมันกลายเป็นว่ามันดูยากไปเลยสำหรับเรา
มันก็เครียด
แต่ว่าพอพอมาผมที่พอผมมาเห็นครูเฟิร์สสอนแบบนี้คือแบบว่ามันทำให้ผมแบบเหมือนมันตอบโจทย์ด้วยว่าโอเคเราได้ใช้กับการทำงานจริงๆเราอย่างน้อยเราก็สื่อสารกับลูกค้าที่เขาเป็นแบบ
อืม อืม
อ่าต่างชาติได้สามารถที่จะส่งอีเมลไปหาเขาได้โดยกับอ่าแล้วก็มีจะมีกระบวนการความคิดเรื่องของ
อืม
อ่าการวางตัวหนังสือมากขึ้นจากเดิมที่เราไม่ไม่มีเลยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็คือดีขึ้น
อืม
ครับ
ว้าว